พร้อมครับพร้อมไปเลยครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับผมวรัตพลวรกุลครับได้ยินแล้วกดหนึ่งครับ ได้ยินไหม โอเคชัดชัดเจนไหมครับถ้าชัดเจนช่วย กดสองนิดนึงฮะกดสองฮะดังไปเบาไปพิมพ์บอกหน้าห้องได้เลยนะครับไม่ได้ยินกดศูนย์นะครับ โอเคนะฮะ ชัดเจนนะครับผมโอเคครับขณะนี้นะครับผมกำลังเดินทางนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับกำลังมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดหนองคายนะฮะขณะที่คุยครับผมกำลังขับรถไปด้วยนะครับแล้วก็คุยไปด้วยนะต้องบอกว่าโอ้ Camfrog ครั้งนี้เป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆครับเราได้รับฟัง guest speaker ที่ท่านมีความรู้นะครับความสามารถและก็ความเข้าใจในธุรกิจเครือข่ายนะครับรวมถึงความตั้งใจในการทำงานเนี่ยแบบสุดๆไปเลยนะครับก็
อยากถามกำลังบันทึก
อยากให้ทุกท่านนะครับกดแปดปรบมือให้กับ guest speaker ทุกท่านในวันนี้ด้วยครับที่ท่านมาแบ่งปันนะครับความรู้แล้วก็ข้อมูลดีนะครับให้กับพวกเราทุกคนด้วยกดแปดกันเยอะๆ
กำลังบันทึกอยู่เสียงไม่เข้า แปดสิบกว่า
เอาให้เต็มที่เลยนะเอาให้เต็มที่เลยอ่า นี่แหละครับนะคือแนวคิดนะครับแล้วก็ สิ่งนี้นะครับที่เราใช้ด้วยกันนะครับแบ่งปันให้กันนะครับทุกๆคืนวันพุธนะครับแล้วก็คืนวันอาทิตย์แบบนี้นะครับต้องเรียนแบบนี้ต้องต้องเรียนว่าวันนี้เนี่ยเกรงใจทุกท่านจริงๆนะฮะเนื่องจากว่าหลายๆท่านก็ยังต้องทำงานประจำนะครับในวันพรุ่งนี้อยู่และขณะนี้เนี่ย เป็นเป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับ ยี่สิบห้านาทีแล้วนะครับก็เป็น Camfrog ที่ดึกที่สุดนะครับเท่าที่ <laughs> เท่าที่ผมเคยเคยได้ ได้ฟังมานะครับอีกหน่อยคาดว่าน่าจะไปจบตีสองปิดพอดี <laughs> เอาละครับเอาแบบนี้แล้วกันครับเอาเป็นว่าเนื้อเรื่องนะครับทั้งหมดนะฮะที่ผมจะพูดในเรื่องของคุณเห็นอะไรใน Jeunesse เนี่ยนะครับแน่นอนก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเดียวครับในการถ่ายทอดให้กับทุกท่านและอย่างที่เรียนนะครับวันนี้เนี่ยผมผมเกรงใจทุกท่านจริงๆเอาเป็นว่าผมให้เคล็ดลับดีไหมครับว่าทำอย่างไรนะครับเราสามารถจะเปลี่ยนพินนะครับเปลี่ยนตำแหน่งในเดือนหน้านะครับก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จอีกขั้นเพื่อตัวท่านเองและเพื่อทีมงานของท่านนะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับ เราจะเห็นว่านะครับในเดือนที่เหลือในปีนี้นะครับจะเหลืออยู่สองเดือนด้วยกันนะครับถ้าไม่นับเดือนนี้คือเดือนตุลาคมนะครับเราก็จะเหลืออีกสองเดือนครับคือเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็เดือนธันวาคมสองเดือนนะครับทีนี้หลายท่านเนี่ยนะครับยังคงตั้งเป้าครับที่จะขึ้นตำแหน่งให้สูงขึ้นกว่าเดิมครับเจดอยากเป็น Pearl Pearl อยากเป็น Sapphire Sapphire อยากเป็น Ruby คำถามที่เกิดขึ้นคือเราควรจะขึ้นเดือนไหนนะครับผมแนะนำท่านเลยครับว่าท่านควรจะขึ้น เดือนพฤศจิกายนครับท่านควรจะเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนพินนะครับในเดือนพฤศจิกายนถามว่าเพราะอะไรนะครับเพราะอะไรผมถึง พูดแบบนั้นนะครับเพราะอะไรผมถึงอยากให้ท่านตัดสินใจแบบนั้นครับเพราะว่า เวลาที่เราจะ ขึ้นตำแหน่งใดๆก็แล้วแต่นะครับมันไม่ได้ขึ้นด้วยความฟลุกนะครับหรือทำมั่วๆแล้วมันจะขึ้นนะครับแต่ว่ามันต้องประกอบการเตรียมการครับแล้วก็การ วางแผนที่ยอดเยี่ยมนะครับมันถึงจะทำให้เกิดการเปลี่ยน
นะครับเราต้องมีการวางแผน
นะครับเราต้องมีการวางแผนนะครับประกอบด้วยนะครับไม่งั้น เพียงลำพังแค่ การทำงานนะครับไปเรื่อยๆนะฮะตามเรื่องตามราวเนี่ยมันมันไม่พอนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกท่านครับใครที่รู้ตัวว่าตั้งเป้าครับจะขึ้นตำแหน่ง Ruby ฟังผมให้ชัดๆนะครับใครที่รู้ตัวอยู่แล้วว่าท่านจะขึ้นตำแหน่ง Ruby นะครับท่านจะขึ้นตำแหน่ง Ruby นะครับ ให้ท่านตัดสินใจขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเดือนนี้ดูแล้วมันไม่ได้จริงๆเนี่ยนะครับท่านจะรู้กำลังอยู่ผมแนะนำให้ท่านขึ้นในเดือน ทุกตำแหน่งเลยครับที่ต้องการจะเปลี่ยนพินนะครับให้ก้าวสูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเนี่ยนะฮะ ให้ตัดสินใจขึ้นในเดือนหน้าเพราะอะไรครับข้อที่หนึ่งนะครับเพราะเดือนหน้ามีงานสำคัญอย่างมากในการที่จะสร้างโมเมนตัมให้กับองค์กรของท่านนะครับนั่นคืองานระบบงานหนึ่งที่ชื่อว่างาน The Star ต้องใช้ระบบครับถ้าอยากเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับอย่าใช้ตัวเองเป็นระบบเพราะในที่สุดแล้วธุรกิจนี้มันจะท่านไม่ได้นะครับให้อย่าใช้ตัวเองเป็นระบบนะฮะอย่าใช้ระบบย้ำนะครับให้ใช้ระบบที่บริษัทจัดขึ้นนะครับเพราะว่าระบบนี้ผ่อนแรงท่านได้และช่วยสร้างองค์กรให้เติบโตยิ่งใหญ่ได้ง่ายมากๆเลยนะครับนั่นก็คืองาน The Star งาน The Star ครั้งนี้นะครับจะจัดขึ้นนะครับที่โรงแรมทาวน์นะครับในวันที่สามใช่ไหมฮะผมจำผิดว่า ขอประทานโทษวันที่สี่หรือเปล่าฮะวันที่สี่นะวันอาทิตย์นะครับ วันที่สี่โรงแรมทาวน์อินทาวน์ รอบผู้นำ เนี่ยนะครับจะเริ่มต้นตั้งแต่โมง เพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะครับถ้าท่านอยากได้ข้อมูลในระดับ Insider นะครับในระดับที่สามารถธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายเคล็ดลับความรู้เทคนิคต่างๆนะท่านต้องเข้ารอบผู้นำนั่นคือท่านควรจะไปเข้ารอบสิบโมงนะครับสิบโมงถึงเที่ยงเนี่ยนะฮะจะเป็นอะไร ต้องเรียนตรงๆว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับตัวท่านและองค์กรของท่านสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นห้ามพลาดรอบผู้นำอดใจฮะอดทนฮะตื่นเช้าขึ้นอีกสักนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยช่วยท่านได้มากๆเลยล่ะครับนะช่วยท่านได้มากๆเลยนะครับยืนยันนะส่วนอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือรอบปกติเราจะเริ่มต้นนะครับเราจะเริ่มต้นนะครับที่เวลาบ่ายโมงตรงนะครับบ่ายโมงตรงนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นรอบที่เปิดให้บุคคลทั่วไปนะครับรวมถึงเราด้วยนะครับก็จะเป็นรอบใหญ่เลยซึ่งก็จะมีการ run event นะครับแบบเต็มรูปแบบนะครับเรามี guest speaker มาจาก ต่างประเทศนะครับเรามี คุณสกอตนะครับที่เดินทางนะเป็นเจ้าของบริษัทที่เดินทางมาจากที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับแล้วก็ยังมีการเปิดตัวนะครับสินค้าใหม่ก็คือนวัตกรรมในเรื่องของการลด นะฮะลดน้ำหนักกระชับสัดส่วนนะครับลดความอ้วนนั่นเองนะครับที่จะมาเปิดตัวในงานนี้ด้วยต้องบอกว่าความตื่นเต้นความยิ่งใหญ่อลังการและเคล็ดลับความรู้ต่างๆถูกรวมไว้ครับในงานนี้งานเดียวนะครับชื่อว่างาน The Star นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรียนเลยครับทุกท่านครับให้วางแผนตั้งแต่วันนี้นะครับเน้นย้ำท่านจะใช้นะครับเทคนิควิธีการนะครับกลยุทธ์อะไรก็ได้ครับในการที่จะนำพาคนของท่านนะครับพาทีมของท่านเข้าสู่ระบบนะครับ The Star นี้นะครับให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับองค์กรจะเติบโตจะยิ่งใหญ่ได้เนี่ยนะครับ นะครับการทำด้วยลำพังตัวเราเองคนเดียวเนี่ยมันไม่มีทางเพียงพอเลยเพราะฉะนั้นนะครับหน้าที่ของเรานะครับก็คือต้องเคลื่อนคนต้องโปรโมทคนต้องโปรโมททีมงานของเรานะครับให้เขาไปได้รับความรู้ความเข้าใจประสบการณ์ให้เหมือนกับเราครับถ้าเขารู้เหมือนเรานะครับผมเชื่อมั่นครับเขาจะตัดสินใจสำเร็จนะครับและเขาจะมุ่งมั่นตั้งใจเหมือนเหมือนกับเราวันนี้หลายสงสัยครับว่าเอ๊ะทำไมทีมงานนะครับยังไม่ตัดสินใจจะสำเร็จไม่เห็นโอกาสเหรอไม่เห็นเหรอว่ามันสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตได้จริงนะ jeunesse คืออะไรที่สุดยอดมากๆถูกต้องครับก็ยังไม่เห็นหรอกครับแต่ มันมีวิธีการทำให้เขาเห็นการที่ท่านไปนั่งพูดเหรอครับไม่ใช่ครับต่อให้พูดนะครับพูดไปพูดมานะครับปากฉีกถึงรูหูบางทีก็ไม่เข้าใจนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญกว่าการพูดนะครับนั่นคือเรื่องของบรรยากาศ นั่นเองครับต้องให้เขามาเจอกับตัวครับมาเห็นด้วยตัวเองเขาบอกว่าสิบปากว่าเนี่ยไม่เท่าตาเห็นนะสิบตาเห็นมันก็ไม่เท่าสัมผัสด้วยประสาทสัมผัสทั้งห้าครับในงานงานนี้ชื่อว่างาน The Star ครับเพราะฉะนั้นนะครับ เคล็ดลับของผมนะครับก็อยากจะบอกนะครับว่าถ้าท่านตั้งใจจะขึ้น Ruby ในเดือนหน้านะครับสิ่งที่ท่านต้องทำในเดือนนี้คือวางแผนวางแผนครับแล้ววางแผนครับทำทุกสิ่งทุกอย่างครับให้ลงตัวนะครับแล้วก็ตั้งเป้าหมายนะครับที่ท่านจะต้อง ขึ้นนะครับต้องพาคนนะครับมาในงาน The Star ให้เยอะที่สุดครับเท่าที่จะเป็นไปได้ท่านคิดดูครับถ้าพามาแล้วนะครับทีมงานของท่าน get นะครับมันเป็นการขยายฝันของเขาครับให้เกิดภาพความสำเร็จนะครับขึ้นในใจของเขาครับนะและในที่สุดแล้วนะครับเขาจะตัดสินใจสำเร็จด้วยตัวเขาเองนะครับต่อให้ท่านไม่พูดอะไรนะครับต่อให้ท่านจะทำหรือไม่ทำนะครับเขาไม่สนแล้วครับเขาจะทำเขาจะสำเร็จเพื่อตัวเขาเองแล้วเพราะฉะนั้น The Star คือคำตอบของการเปลี่ยนพินเปลี่ยนตำแหน่งในเดือนหน้าครับโฟกัสไปที่งาน The Star นะครับส่วนในเดือนนี้โฟกัสอะไรครับตั้งเป้าเป็นเดือนๆพอเดือนนี้นะระฆังยังไม่หมดยกอย่าหยุดชกเด็ดขาดนะครับ สำหรับเดือนนี้ครับเป้าหมายของเราทุกคนนะครับเหมือนเหมือนกันนั่นก็คือเราจะต้องเป็นตำแหน่ง Sapphire Executive ไม่ได้ทำไมต้องเป็น Sapphire ครับ Sapphire มีความสำคัญอย่างครับในการที่ท่าน ก้าวไปสู่เดือนละแสนเดือนละล้านนะครับในธุรกิจ Jeunesse อย่าโกหกตัวเองนะครับอย่าบอกว่าอยากได้เดือนละล้านนะครับแต่ไม่อยากเป็น Sapphire มันไม่มีครับมันเป็นไปไม่ได้ต้องจะเป็น Ruby นะครับตำแหน่งเดียวที่ท่านผ่านเลยนะครับนั่นก็คือ Sapphire ครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับท่านไม่สามารถเป็น Ruby โดยไม่ ไม่ผ่าน Sapphire นะเป็นไปไม่ได้นะฮะมันคือกฎระเบียบของบริษัทเลยนะฮะคนทุกคนที่เป็น Ruby นะครับเขาต้องผ่านการเป็น Sapphire มาก่อนทั้งสิ้นรวมถึงตัวผมเองด้วยก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็ผ่านกระบวนการนะครับการเป็นตำแหน่ง Sapphire มาก่อนถึงจะขึ้น Ruby ถึงจะขึ้น Emerald ถึงจะได้เดือนละวันนี้ได้นะครับโฟกัสครับไปที่ Sapphire ครับเพราะว่าท่านจะได้อะไรครับท่านจะได้เข้าสู่งานนะครับที่ทรงเกียรติสูงสุดนะครับนั่นคืองานเลี้ยงนะครับใน black tie suit ยามค่ำคืนนะครับสำหรับผู้หญิงก็ใส่ชุดราตรีครับสวยมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ Sapphire Dinner ครั้งนี้ครับจะจัดในวันที่สามนะครับตรงกับคืนวันเสาร์ที่สามนะครับที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้ ซึ่งเป็นโรงแรมที่หรูหรานะครับติดอันดับประเทศครับจะอยู่ติดกับสยามพารากอนโอ้โหแค่ทำเลแล้วว่ามันแพงมหาศาลนะครับแต่เชื่อนะครับว่า Jeunesse คือ branding คือบริษัทระดับโลกเพราะฉะนั้นนะครับทุกอย่างที่เขาทำเนี่ยนะครับมันคือการที่เขาพิถีพิถันครับและเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักธุรกิจอย่างพวกเราเพราะฉะนั้นครับท่านต้องตั้งเป้าครับและไปในงาน Sapphire Dinner ให้ได้ในงาน Sapphire Dinner เองนะครับจะมี ช่างภาพนะครับแล้วจะมีช่างถ่ายวิดีโอนะครับมีนักข่าวมีสื่อมวลชนนะครับหลายๆแขนงเลยครับที่จะไปเก็บภาพบรรยากาศของท่านนะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องหล่อที่สุดสวยที่สุดในงานนะครับแล้วไปกับค่ำคืนแห่งเกียรติยศนะครับหลายท่านอาจจะได้รับเซอร์ไพรส์บางอย่างครับท่านอาจจะได้รับนะครับรางวัลพิเศษบางอย่างครับเช่นรางวัล Rising Star นะครับดาวรุ่งนะครับดวงล่าสุดนะครับเจิดจรัสประดับวงการ Jeunesse นะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเป็นใครใน Sapphire Dinner ครั้งนี้ครับอาจจะเป็นท่านที่ฟังผมอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้นะครับแต่เอาแน่ๆครับท่านต้องเป็น Sapphire ให้ได้ก่อนหลังจากจบงาน Sapphire ครับเข้างาน The Star หลังจากจบ The Star ครับสำหรับท่านนักธุรกิจ Sapphire Executive นะครับท่านจะได้รับเชิญครับเข้างานนะครับ Sapphire Trip นะครับเราจะไปเที่ยวกันครับครั้งนี้ไปที่ Springfield at Sea Resort นะครับโรงแรมห้าดาวใช่หรือไม่นะครับบอกว่า Jeunesse ไม่จัดดาวครับ Springfield at Sea หกดาวนะครับหกดาว up นะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สุดพิเศษมากๆครับนะฮะในในการไปครั้งนี้เนี่ยนะครับท่านจะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศนะครับความหรูหราอลังการนะครับของทริปท่องเที่ยวนะครับรวมถึงท่านจะได้สัมผัสนะครับกับผู้นำเงินแสนเงินล้านนะครับสัมผัสกับเบอร์หนึ่งของประเทศไทยครับพี่ธเนศวงศาและพี่กบอนุสราจันทร์รังสี นะครับ ตลอด สองวันหนึ่งคืนเต็มๆนะครับผมเชื่อมั่นครับว่าท่านจะได้ความรู้และได้อย่างล้ำค่าทีเดียวในงานนี้ เพราะฉะนั้นครับย้ำอีกครั้งชัดๆ เดือนนี้ไม่หมดยกครับ อย่าเพิ่งหยุดชก Sapphire ได้ครับ คนนู้นก็เป็นได้ คนนั้นก็เป็นได้ คนนี้ก็เป็นได้ทำไมวันนี้มันจะไม่ใช่ท่านนะครับ ย้ำนะครับ วันนี้ท่านก็เป็น Sapphire Executive ได้ครับ อย่าเพิ่งถอดใจไปซะก่อน แค่นั้นเองครับ นี่คือเงื่อนไขของความสำเร็จ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือในเดือนหน้า อย่างที่ผมบอกนะครับ จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนพิน เพราะว่าอะไรผมถึงตอบแบบนั้น ข้อที่หนึ่งครับ มันมีงาน The Star